สวัสดีครับผมเชษฐ์ไทรน้อยนะครับ ขายที่ดิน วันนี้จะมาแนะนำที่ดินอีกแปลงนะครับผมเนื้อที่ 62 ตารางวานะครับผม ถนนน้ำไฟพร้อมครับป่าเดี๋ยวไปดูกันครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับผม ที่ดิน นี้ถมแล้วครับ ล้อมรั้วลวดหนามเรียบร้อย หน้ากว้าง 12 เมตรครับผมลึก 20 กว่า น้ำไฟพร้อมครับ ท่อระบายก็มีนะครับ ท่อระบาย ข้างในก็จะเป็นมีบ้านคนมีพวกโกดังโรงงานครับที่อยู่นะครับ นี่นะครับ ท่อระบายน้ำ น้ำประปา แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆครับ ที่ออกไปประมาณ 50 เมตรก็เป็นถนนเลียบคลอง3ครับ เลี้ยวขวานี่ไปวัดเสนีวงศ์ออกตลาดน้ำ เลี้ยวซ้ายก็วัดของเจ้าครับ ก็วนไปหาตลาดน้ำอำเภอไทรน้อยเหมือนเดิม แปลงนี้ขายอยู่ 775,000 บาทครับผม โฉนดพร้อมโอนครับ ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ดินก็เหมาะครับ เหมาะสร้างบ้านครับ หรือว่าทำโกดังหรือโรงงานเล็กๆก็ทำได้ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เบอร์เดิมครับ 087 970 นะครับ 7117 เชษฐ์ขายที่ดินไทรน้อยครับ ขอบคุณมากครับ